ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม เรามา unbox กันเลยนะครับ เมื่อแกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแผ่นรองชั้นล่าง แผ่นรองชั้นบนนะครับ แล้วก็ขาสองขา แล้วก็ที่ยึดนะครับ แล้วก็น็อตอีกสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ เราก็นำแผ่นรองมานะครับ แล้วก็เอาขานะครับ มาเสียบเข้าไปที่รูได้เลยนะครับ โดยให้ร่องตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับ อ่ะ ก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ ชึบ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  อ่า ขาอีกอันนึงนะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ อ่ะ ข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ ชั้นบนนะครับ เราก็นำร่องตรงนี้นะครับ หันไปทางด้านหลังนะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ชึบ เบื้องต้นเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้น็อตนะครับ ในการเจาะยึดทางด้านข้างด้วยนะครับ ซึ่งจะมีรูให้อยู่แบบนี้นะครับ ทั้งหมดสี่รูนะครับ น็อตเขามีแถมมาให้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากแถวบนก่อนนะ ยึดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตะขอสองอันนี้นะครับ ก็เอาไว้เกี่ยวตรงนี้นะครับ ผมซึ่งจะมีรูให้อยู่นะครับ ทั้งหมดสองรูนะครับ ก็จะเกี่ยวลักษณะแบบนี้นะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งเราจะต้องนำตัวนี้นะครับ ไปตอกยึดกับผนังนะครับ ซึ่งจะเป็นตะปูแบบนี้ให้นะครับ เราก็นำค้อนนะครับ ผมไปตอกตีผนังได้เลยนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นหัวแหลมๆแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะติดตั้งเอาไว้ช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วนะครับ เราก็ตอกตะปูเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เอานี้มาแขวนได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เอาไปแขวนได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็แตะไปดูที่ตะกร้าเหลืองได้นะครับ